นี่เราก็มาเก็บลำไย เถาของเราเนาะ นะครับ อันนี้อายุสองปีนะถ้าเพื่อนเพื่อนตาม ตามได้ตามคลิปเราอะนะครับผมนะฮะ ก็จะรู้ว่าเออเราก็ มีลำไยเนี่ย กินมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะ เนาะ ลองเด็ดดูนะเพื่อน เพื่อนจะเห็นว่ามัน ลูกก็ ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะ ดูเนื้อข้างในกันนะครับ อืม น้ำฉ่ำเลยเพื่อนเดี๋ยวโทษนะ เนื้อแบบ ออกแบบเหลืองนิดๆเนาะ ฟูๆนะนะครับ ชิมความหวานนะฮะ อืม หวานหอมเม็ดไม่ใหญ่มากนะฮะ ปกติเจ้ามันเจ้ามัน ลำไยเครือเม็ดค่อนข้างใหญ่ นะครับ เนื้อจะไม่ค่อยหนานี่เนื้อค่อนข้างหนาเลยนะเพื่อน นะครับ ก็ ผมว่ามันปลูกง่ายนะ นะฮะมันปลูกง่าย อันนี้เป็นลำไยเถา นะฮะ ผมมีลำไยธรรมดาอีกต้นหนึ่งอ่ะเหมือนลำไยอีดออ่ะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับมันมันไม่ออกนะ นะฮะยังไม่ออก แต่ต้นนั้นน่ะล้อมมานะครับ ขนาดของต้นมันนะเพื่อน ดูนะเนี่ยขนาดเนี้ยไซส์เนี้ยนะฮะ เราปลูกแบบไม่ค่อย ระบบน้ำเราเพื่อนจะไม่เห็นไม่ไม่มีสปริงเกอร์ใช่ไหมถ้ามีสปริงเกอร์มันจะดีกว่านี้อีก นะครับ มันจะแบบ control ได้ เรียก control การออกผลได้ดีกว่านี้ อันนี้ระบบน้ำมันไม่ค่อยมีนะฮะ เม็ดเป็นขนาดนี้ครับ มาสวนทิ้งได้กิน ครั้งละเม็ดก็ดีใจแล้ว <laughs> มันเรามีน้อย ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะเพิ่งปลูกกันฮะ สวัสดีครับ